มดอกสลิดหรือว่าดอกขจรที่สวนสลิดคุณชัยนะครับ ที่จังหวัดอ่างทอง เดี๋ยวเชิญตามมาทางนี้เลยครับ ดอกขจรของเรานะครับ เป็นพันธุ์เกษตรดอกดกและดอกใหญ่นะครับ ลักษณะเด่นของพันธุ์นี้ที่เห็นได้ชัดๆก็คือใบจะเล็กนะครับ บิดงอนะครับ ถ้าดูไม่ดีก็จะเหมือนใบติดเชื้อรา อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือเป็นลักษณะเด่นของพันธุ์นี้นะครับ แต่ว่าการติดดอกของเขานะครับ ดอกจะดกมากนะครับ ช่อหนึ่งก็ ห้าสิบถึงร้อยดอกนะครับ แบบนี้นะครับ จะได้ราคาดีมากนะครับ ตอนนี้ราคาส่งที่หน้าสวนก็ราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเชิญตามมาทางนี้เลยครับ นี่นะครับคือการติดดอก นี่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้วันนี้ก็พร้อมเก็บส่งขายได้เลยนะครับ ดอกสวยมากนะครับ สวยมาก ครับโอ้ช่ออันนี้ยิ่งใหญ่เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่เจ็ดไร่นะครับ ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ เดี๋ยวจะพาชมข้างในต่อนะครับ ที่สวนนะครับก็จะทำเป็นร่องน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเกษตรกรท่านใดพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยในการทำเป็นร่องน้ำนะครับ ก็จะให้ระบบให้น้ำแบบเป็นน้ำหยดก็ได้นะครับ หรือว่าไร่ครึ่งนะครับอันนี้คือขจรที่มีอายุได้สามเดือนนะครับ
สาม ใช้สายยางฉีดก็ได้นะครับ
สังเกตนะครับว่าต้นมันจะโตเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้พร้อมที่จะเก็บผลผลิตขายได้แล้วนะครับ อันนี้หนึ่งถุงนะครับ ก็จะมีกิ่งชำอยู่ สองถึงสาม ต้นนะครับ แล้วก็ปลูกลงไปเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยมันก็จะให้ แตกกิ่งแตกแขนงออกมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นสิบต้นแล้วครับ ต้นนี้นะครับ สังเกตดูดอกนะครับ อันนี้ช่อใหญ่มากเลย อันนี้แค่สามเดือนนะครับ แล้วถ้าเกิดดอกขจรอายุเป็นปี ต้นมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปอีก
ดูสิครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือ
ดอกขจรที่อายุสามเดือนนะครับ ให้ผลผลิต อันนี้เงินทั้งนั้นเลยนะครับ กิโลกรัมละเก้าสิบบาท
นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือดอกขจร
วันนี้คงได้หลายโลแน่เลยขจรที่มีอายุสองปีนะครับ แปลงนี้จะได้สามปีแล้วนะครับ ก็คือ หลังจากปีที่สองผ่านไปนะครับ ผ่านไปสองปี เราจะทำสาวนะครับ ตัดแต่งก็เรียกว่าทำสาวนะครับ ก็โดยการนะครับ จับรวบต้นขจรเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดบริเวณนี้เลยนะครับ ให้สูงกว่าพื้นดินมาประมาณสักหนึ่งคืบนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินปกติเหมือนเหมือนเราปลูกใหม่เลยนะครับ แล้วก็ดอกขจรก็จะแตกกิ่งก้านออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ต้นมันนะครับจะหนากว่าเดิมแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะกว่าเดิมราวประมาณสักสามเท่านะครับเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับ อันนี้คือจุดเด่นของพันธุ์เรา มันจะติดดอกเกือบทุกป้องเลยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเด่นของพันธุ์นี้นะครับ ปีปีแรกเนี่ยดอกขจรในการปลูกปีแรกเนี่ยการให้ผลผลิตเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ วันเว้นวันต่อไร่เฉลี่ยน่าจะประมาณยี่สิบกิโลนะครับ วันเว้นวันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอสองตอสามแบบนี้วันเว้นวันก็ตกเกือบเกือบห้าสิบกิโลต่อไร่มาใส่ถุงแบบนี้แหละครับ
ในแปลงแล้วนะครับผมก็จะมา
เตรียมเอาไป แพ็คถุงอีกรอบหนึ่งนะครับถุงนี้ก็เกือบเกือบสามสิบกิโลครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เกือบ สามพัน บาทนะครับ เห็นไหมครับ เงิน สามพัน ยกเบานิดเดียวเลยครับ